เป็นตลาดรถเข็นที่หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวัน แต่ตลาดนี้เปิดเลยครับหกวันเต็ม หยุดวันจันทร์วันเดียวนะทุกคน ของกินเยอะมากหลากหลาย ใครอยากกินอะไรมาเดินแถวนี้นะ โอ้โห ได้กินแน่นอน ความจริงแล้วเนี่ยวันนี้ตอนเย็นเนี่ยชวนพี่เจี๊ยบออกมาเดินตลาดสด จะมาเดินซื้อกับข้าวกินกันแต่พอดีตลาดสดวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่มีของขายเลย ออกมาจากตลาดสดอีกนิดนึงก็จะเจอเลยครับ ตลาดรถเข็นอ่ะพี่เจี๊ยบก็เลยบอกว่าลองมาเดินดูซิเผื่อจะมีอะไรกินบ้าง สรุปคือของกินเพียบแต่ไม่ได้กับข้าวเย็นเลย ได้แต่ของไอ้เสื้อขาวเนี่ยโอ้โห เดินไปร้านไหนพวกก็บอกกินหมด เดินไปเจอร้านขนมทองม้วนบอกจะกินนี่พอได้เนี่ย เดินใจเย็นเชียเดินถือล่าโมเดลได้ทองม้วนนะครับแล้วก็ได้น้ำชาเขียว พอตัวเองได้ของครบเสร็จปุ๊บมีการบอกว่าไปกลับบ้านเถอะนั่นได้ของตัวเองเสร็จจะกลับบ้านอย่างเดียวพี่เจี๊ยบเดินผ่านร้านเกี๊ยวทรงเครื่องครับก็เลยบอกว่าอ้าวน้องเทนคุณอยู่บ้านเดี๋ยวกลับไปบ้านน้องเทนคุณจะถามว่ามีอะไรมากินหรือเปล่าก็เลยจอดซื้อเกี๊ยวกันไปครับเกี๊ยวร้านนี้เขาเปิดขายสิบแถมหนึ่งนี่เจ้าตัวแสบนี่นะโอ้โหโชว์ของกินอย่างเดียวเลยชวนไปทางไหนก็ไม่ไปจะกลับอย่างเดียวสำหรับตลาดตรงเนี้ยที่นั่งแบบที่ปูกับพื้นและมีขันโตกเนี่ยถ้าเกิดว่างนั่งได้เลยนะครับถ้าเรามีของกินนั่งได้ทุกร้านครับสอบถามแม่ค้าแล้วเขาบอกว่าให้ทุกร้านเนี่ยจัดเตรียมมาเลยครับแล้วก็ใครจะนั่งก็นั่งได้ไม่มีการเอาเปรียบกันทุกร้านต้องเอามาเขาว่างั้นตอนเนี้ยเดินไปเดินมาน้องโมเดลเจอของกินอีกแล้วบอกว่าอยากกินมะม่วงมะม่วงมันไม่เอานะอยากเอาเปรี้ยวอมหวานพี่เจี๊ยบเลยจัดแก้วขมิ้นไปครับรับรองได้เปรี้ยวอมหวานถึงใจแน่นอน คราวนี้ถูกใจน้องโมเดลเขาละจ่ายตังเองถือเองเรียบร้อยยังมีอีกร้านหนึ่งครับร้านสุดท้ายที่เราเก็บไว้ท้ายสุดแต่อยู่ที่ทางออกครับหรือว่าเป็นทางเข้าร้านแรกเลยที่พี่เจี๊ยบเจอตอนแรกนั่นก็คือร้านขนมน้ำกะทิแตงไทยลอดช่องแน่พี่เจี๊ยบเดินดิ่งอยู่แล้วเล็งไว้ตั้งแต่ตอนมาครับแต่กลัวจะเดินไปแล้วไม่ได้กินมัวแต่เดินจะไม่ได้กินครับก็เลยเอาไว้ซื้อขากลับเขามีบริการแบบใส่แก้วครับแล้วก็ใส่หลอดดื่มได้เลยดูดิใส่กะทิเป็นขวดหวานมันครับหอมก็ตรงที่ใส่นมสดให้ด้วยเนี่ยหอมมากตอนแรกก็ยังไม่ว้าวนะแต่พอพี่เจี๊ยบส่งให้กินเนี่ยว้าวมากเฮ้ยอร่อยจริงๆแล้วดูแก้วดิแก้วเบลเลอร์เลยใส่เครื่องมาเต็มๆรู้ไหมแก้วนี้เท่าไหร่ยี่สิบบาทบอกเลยแก้วนี้คุ้มอิ่มอร่อยจุกเลยดูแล้วกันความอยากกินหรือไม่อยากกินพอแม่ค้าส่งแก้วให้แค่นั้นแหละโอ้โหจัดก่อนเลยนะพี่เจี๊ยบอะแต่พอส่งมาให้พี่เจี๊ยบกินเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเนี่ยสรุปก็หมดกลางคันครับไม่ถึงบ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บก็ให้พี่แทนคุณกินเกี๊ยวยักษ์เอ้ยไม่ใช่สิเกี๊ยวทรงเครื่องส่วนน้องโมเดลนะพอมาถึงบ้านเนี่ยแอบบอกพี่แทนคุณกันเลยนะโอ้ยโมเดลเนี่ยซื้ออันนั้นซื้ออันนี้มาฝากพี่แทนคุณเยอะแยะเลยซื้อน้ำชาเขียวมาด้วยเอามากินพร้อมพี่แทนคุณแล้วมานั่งดูพี่แทนคุณกินเกี๊ยวทรงเครื่องพี่ตัวเกี๊ยวเขาตัวใหญ่มากครับดูดิหลุดออกจากช้อน <laughs> หล่นใส่น้ำจิ้มหกหมดเลยอันเนี้ยถูกใจพี่แทนคุณเขาละแม่เขาซื้อมาฝากอร่อยถูกใจกินใหญ่เลยความอร่อยเนี่ยการันตีด้วยพี่แทนคุณเลยครับถ้าพี่แทนคุณบอกว่าอร่อยผ่านทุกอย่างจบครับอร่อยจริงส่วนน้องโมเดลก็ถึงเวลาที่รอคอยนั่นก็คือการชิมมะม่วงแก้วขมิ้นครับหวานชื่นใจแน่นอนดูจากสีหน้าเอา <laughs> ขายแทบไม่ทัน